อ่าน inbox แต่ไม่ตอบเลยทำตามนี้ครับ มีคำถามเนี้ยนานมากแล้วนะ เออผู้ชายก็มาดู story นะครับ ก็มาอ่านก็มาถูกใจให้อยู่บ้าง แต่ทำไมเวลาใน inbox อะที่แชทกันส่วนตัว เขาไม่ค่อยคุยเลยอะอันดับแรกนะ ให้ไปดูก่อนว่า แล้วที่น้องน้องโพสต์รูปหรือว่าเขียนเรื่องราวไปแล้วเขามาคอมเมนต์หรือเขามาถูกใจให้หัวใจนั้นนะคำถามคือ ทำเรื่องอะไร และในแชทคุยเรื่องอะไรกัน รูปที่โพสต์ เรื่องราวที่พูดกับในแชทเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าครับ เรื่องแตกต่างกันหรือเปล่าครับอ่าอันนี้คือข้อแรกนะข้อสังเกตให้ไปปรับดู ถ้าเกิดแบบในรูปแบบเออแบบสนุกยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งรูปหน้าตาสดใสโพสต์เรื่องราวดีๆ แล้วเขามาถูกใจ แต่พอแชทบางคน อันนี้คือผมถามลงลึกนะ พอถามเรื่องแชท ก็บอกว่าเป็นไงทำอะไรอยู่ทักนะทักครับจีบนะจีบครับคือมันไม่ใช่ <laughs> เข้าใจไหมครับเขาชอบตัวตนที่เราโพสต์ไง แต่พอเรามาแชททำไมเราไม่เป็นตัวตนเดียวกับที่เราโพสต์ที่เราพูดที่เขามาถูกใจที่เขามาคอมเมนต์ล่ะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าโอเค ข้อแรกไม่ใช่ ให้มาสู่ข้อที่สองเรื่องที่คุณคุย คุณคุยเรื่องอะไรครับ ตอนนี้น้องๆชอบเรื่องอะไรอยู่อ่ะผมสมมุติให้ก็แล้วกัน ถ้าสมมุติน้องๆกำลังดูซีรีส์เรื่องนึงอยู่แบบโอ้โหกำลังอินเลยอ่ะกำลังสนุกเลยแบบโหน้ำตาร้องไห้อะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดผมอยู่ๆผมมาถามน้องๆว่า เนี่ยไปดูมาพระรองน่าสงสารเนาะเนี่ยตอนเนี้ยพระรองทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาหมายถึงอะไรเหรอ น้องๆจะตอบผมไหมครับ ก็น้องๆกำลังอินในเรื่องนั้นอยู่ใช่ไหมน้องๆก็ต้องแบบโหพูดมาเป็นฉากๆๆๆโหให้ความเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดน้องๆคุยกับผู้ชาย คนไหนก็ตาม หรือจริงๆกับผู้หญิงก็ได้นะ ถ้าเกิดน้องๆรู้จุดนะว่า เขาคนนั้นกำลังสนใจเรื่องนั้นอยู่ในณวินาทีนี้เว้ย เช่นเกมก็ได้เกม Free Fire ก็ได้ พอน้องไปคุยอ่ะ ยังไงเขาก็ต้องตอบเว้ย เข้าใจไหมอ่าเช่นเดียวกับที่ผมยกตัวอย่างไปว่า ถ้าน้องๆกำลังอินกับซีรีส์หนึ่งอยู่ ผมถามคำหนึ่งน้องๆตอบแบบหลายประโยคเลย ดังนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังแบบ เฮ้ยผู้ชายถูกใจแต่ทำไม inbox ไม่ค่อยคุยกันเลย story ก็ดูแต่ว่า inbox เงียบกริบ ก็ให้ลองเปลี่ยนคำถาม และให้ไปสังเกตสองข้อนี้ดีๆครับ